คลิปนี้เรามาดูอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับอำเภอบ้านม่วงเป็นอำเภอ ที่อุดมสมบูรณ์นะครับดูแล้ว มีการปลูก ข้าวแล้วก็ปลูกปาล์มนะครับมีลานปาล์มด้วยนะครับ นี่ก็เป็น อีก เก้ากิโลก่อนจะถึงอำเภอบ้านม่วงนะครับ ดูนะครับถนน เป็นถนนที่หลายทางกว้างนะครับเป็นถนนที่ทำใหม่แล้ว ซ้ายก็มีสวนยางพารานะครับ ขวาก็มีสวนยางพารานะครับ ยอดนะครับอำเภอนี้ บ้านคนก็ยังจะไม่ค่อยมีตามเส้นทางเท่าไหร่นะครับ ถนนขับสบายครับ ก็เป็นการมาครั้งแรก ของผมที่อำเภอบ้านม่วงนะครับดูน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ ป่ายังมี ประปรายนะครับ ก่อนเป็นป่าเป็นป่าจิกป่ารังนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นป่า ยางพาราไปแล้วนะครับ ถนน เพิ่งทำใหม่ขับสบายมากครับถนน ไปอำเภอบ้านม่วงนี่ครับ จากอำเภอบ้านดุง อุดรธานีมาอำเภอบ้านม่วงนะครับ ดูเส้นทางนะครับ ถือว่าเส้นทางดีมากเลยครับ ขับสบายหลุมบ่อไม่มี รถใหญ่ไม่มีมีแต่รถเล็กนะครับ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยนา แล้วก็มียาป่ายางพาราป่าปลายนะครับ สรุปแล้วยางพาราปลูกได้ทั่วอีสานนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับทางเข้าอำเภอบ้านม่วง มาจากอำเภอบ้านดุงนะครับ บ้านม่วงก็เป็นถิ่นชาวภูไทยนะครับ ก็มีที่รู้จัก ยูทูบเบอร์ต่างๆก็น่าจะเป็นผู้ไทยดำเอเวนเจอร์นะครับ แล้วก็ ชยันบ้านม่วงช่องชยันบ้านม่วงนะครับ เป็นช่องยูทูบเบอร์ ที่สำคัญของ อำเภอนี้นะครับ ครับเราก็มาดูอำเภอบ้านม่วงกันนะครับ เหลืออีกสามกิโลจะถึงบ้านม่วงแล้วครับ บ้านม่วงนี่ก็เป็นอำเภอที่ ป่ามีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทั้งป่าธรรมชาติและป่ายางนะครับ นี่ก็สภาพก็เป็นเนินสลับกับ พื้นราบ แอ่งน้ำก็ ทำปลูกข้าวแล้วก็ปลูกยางพาราปลูกพืชไร่ต่างๆนะครับ มีปั๊มปตทด้วยนะครับอำเภอบ้านม่วง บ้านม่วงนี่ก็อยู่จังหวัดสกลนะแต่ไกลจังหวัดสกลพอสมควร ชายแดน ระหว่างอุดร หนองคายนะครับ ดูอำเภอน่าอยู่นะครับดูป่าดูแล้ว มีความทำเป็นธรรมชาติสูงนะครับอำเภอบ้านม่วงเนี่ย บ้านโพนไคตรงนี้นะครับ นี่เขาเริ่มเข้าตัวอำเภอแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอำเภอนะครับ ที่ว่าการอำเภอบ้านม่วง ก็ไปวานรนิวาสได้ไปสกลได้ไปคำตากล้าไปบึงกาฬได้นะครับ โอ้อำเภอบ้านม่วงอำเภอใหญ่ครับ ความเจริญดูตลาดตลาดนะครับ อืมตลาดใหญ่นะครับอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร อืมดูตลาดใหญ่ยาวกว้าง มีธนาคารกรุงเทพด้วยนะครับ อยู่ข้างหน้า นี่คำม่วง ดูย้อนแสงนะครับย้อนแสงหน่อยนะครับ ก็จัดเป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับ